สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ด่วนเพลงพิมรดาแสงทองลางานเพราะสาเหตุนี้นะครับ ก็คือเป็นข่าวด่วนเนาะสำหรับน้องเพลงพิมรดานะ ก็โพสต์จากบ้านฟ้าน้องพิมพ์น้องก็โพสต์ว่าสวัสดีค่ะ วันนี้น้องเพลงลางานนะคะเนื่องจากคุณตาป่วยหนัก จำเป็นต้องกลับบ้านคิดถึง เอฟ ซี ทุกๆคน จึงเรียนมาเพื่อทราบน้องเพลงพิมรดานะครับ วันนี้สิบหกพฤษภาคมเพลงพิมรดานะครับสมาชิกวงแสงทองนะหรือแพรวพราวแสงทองประกาศลางานกระทันหันเพราะคุณตาป่วยหนักเหตุก็คือคุณตาป่วยจึงต้องลางานนะครับต้องเดินทางกลับบ้านทันทีแฟนๆเนี่ยร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัวและรอคอยการกลับมาของน้องบนเวทีอีกครั้งนะครับ ขอให้กลับมาโดยเร็วนะฮะ เราเป็นห่วงน้องนะครับคือน้องเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์นะ น้องสร้างผลงานมาแล้วนะครับหลายหลากหลายเลยก็เป็นที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับในวงแสงทอง นะแพรวพราวเขาก็ รักน้องนะครับเขาก็อยากให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเรียกได้ว่าเป็นวงที่ น่าจับตามองแล้วก็เป็นศิลปิน ในสมาชิกวงแพรวพราวแสงทองที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งนะน้องเพลง น้องเพลงเนี่ยเขาก็ได้ลางาน ประกาศกระทันหันเลยว่าคุณตาป่วยหนักนะครับ น้องทำถูกแล้วล่ะครับคืองานของน้องเนี่ยสามารถที่จะลาได้แต่เรื่องแบบนี้นะครับมันอยู่ที่ทาง หัวหน้าด้วยนะว่าเขาจะอนุมัติหรือเปล่าหรือยังไงนะครับแต่แอดดิวเชื่อว่าเนี่ยแพรวๆเขาเข้าใจแล้วก็คนในองค์กรแสงทองเนี่ย เขาเป็น professional เขาเข้าใจในเรื่องแบบนี้เพราะว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าใครจะป่วยเมื่อไหร่ถูกไหมอ่าฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่กระทันหันเมื่อมันเป็นอะไรที่กระทันหันเนี่ยมันก็ต้องมีการพูดหรือขอนะเขาเรียกว่าขอลางานขอกลับบ้านไปดูอาการของคุณอ่าคุณตานะเพราะว่าคุณตาเนี่ยป่วยหนักและไอ้คำว่าป่วยหนักเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ฉุกเฉินนะครับแล้วก็ เราไม่รู้ว่า คุณตาของน้องจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เท่ากับว่าให้น้องไปดูอาการไปอยู่ใกล้ชิดดีที่สุดมันคือกำลังใจชั้นดีเลยนะว่าการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดคนที่เรารักเนี่ยแล้วก็กำลังใจเหล่านี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจดีกว่าเออเราอยู่ห่างไกลนะครับแล้วเราทำงานโดยที่เราไม่ได้ลากลับไปใช้ชีวิตหรือกลับไปหาคุณตาไปเยี่ยมคุณตาเลยนะจริงๆการไปอยู่ใกล้ชิดการไปดูแลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแอดดิวก็อยากเห็นศิลปินหลายคนที่ทำงานหนักเนี่ยนะครับได้เอาเวลาว่างไปดูแล คุณตาคุณย่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่อะไรกันคุณยายอะไรเงี้ยนะฮะนะมันก็ดีเหมือนกันนะครับคือใช้เวลาว่าง เวลาว่างของใครของมันนะครับพื้นที่ใครพื้นที่มันแล้วแต่ว่าเออเราจะสะดวกเมื่อไหร่ยังไงนะฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ล้วนแยกย้ายกันไปเติบโตในสายอาชีพนะครับอาชีพใครอาชีพมันเนาะเออ <laughs> นะครับอาชีพหมอลำก็ทำให้ดีทำให้มีคุณภาพทำให้สังคมยอมรับเมื่อสังคมยอมรับสังคมก็จะใจดีกับเราฉะนั้นเมื่อสังคมใจดีกับเราเนี่ยเราทำอะไรนะครับสังคมก็จะคอย support ไม่ว่าคุณตาน้องเพลงจะเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนะครับนะอนาคตถ้ามันร้ายแรงขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะระดมการช่วยเหลือเกิดขึ้นได้นะเพราะว่านี่คือน้องเพลงแสงทองนะครับนะมันช่วยเหลือกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องก็ต้องไปดูอาการก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงมีอาการอะไรหรืออัปเดตอะไรนะครับแอดดิวจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมรับทราบนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ